เออท่านอาจารย์มีมีวิธีอย่างไรฮะในในทางรูปธรรมนะฮะที่จะทำให้ศีลธรรมกลับมา แล้วก็ในในสุราษฎร์ธานีเองนี่นะฮะ ศีลธรรมเนี่ยจะกลับมาได้อย่างไรฮะ
ที่ไหนก็เหมือนกันแหละ คือมันเป็นเรื่องของโลก โลกทั้งโลกถูกมอมเมาด้วยรสอร่อยของวัตถุนิยม เออคุณอาจจะคิดเหมือนหลายๆคนว่าอาตมานี่ใช้คำว่าวัตถุนิยมผิด <laughs> พูดถึงวัตถุนิยมก็หมายถึงรสอร่อยของวัตถุ <laughs> เราเราหมายอย่างนั้น เราก็รู้เหมือนกันแหละเอาวัตถุนิยมนั่นคือเอาวัตถุเป็นหลัก ในการจะศึกษาในการจะค้นคว้าในการจะบันทึกในการจะพิสูจน์ในการจะทดลองเอาวัตถุเป็นหลัก อย่างนี้เรียกว่าพวกวัตถุนิยม แต่นั้นมันไม่มีอิทธิพลอะไรกับมนุษย์นัก <laughs> ไอ้รส <laughs> รสชาติ <laughs> มันมีอิทธิพลมาก นี่รสชาติของวัตถุน่ะคือเนื้อหนังอร่อยทางเนื้อหนัง เพราะมันไปไปนิยมวัตถุก็ไปนิยมรสอร่อยทางเนื้อหนัง อันนี้ครอบงำจิตใจคนทั้งโลก จนโลกมันเปลี่ยนเหมือนกับหน้ามือเป็นหลังมือ ไอ้โลกสมัยวัตถุนิยมกับสมัยที่ยังไม่เป็นวัตถุนิยมมันจะต่างกันเหมือนกับหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าเป็นครั้งพุทธกาลมันนิยมไอ้ความสุข ทางจิตใจนะทางนามธรรม มันก็ขวนขวายกันแต่ไอ้ความสุขชนิดนั้น มันก็เป็นมาระยะยาวมากนะว่าที่จริงมันก็ระยะยาวมาก ไอ้วัตถุนิยมนี่เราจะให้ อายุมันสักร้อยปีก็ได้พอมั้งหรือไม่เกินสองร้อยปี ก็เรียกว่าพอวัตถุนิยมมันเกิดขึ้นในโลก คือคน หันมาหาความอร่อยทางวัตถุเกี่ยวกับเนื้อหนัง ขึ้นเนี่ยมันก็นิยมขึ้น นิยมขึ้นจนตั้งโรงอุตสาหกรรม เพื่อผลิตวัตถุส่งเสริมกิเลส นายทุนนี่เพิ่งเกิด อย่าเอาวัตถุนิยมไปให้ เป็นบาปของนายทุนนักมันเป็นบาปของมนุษย์เอง เมื่อมนุษย์มันเริ่มนิยมวัตถุ มากขึ้น มันก็พอจะตั้ง อุตสาหกรรม ทีนี้ผู้ที่ฉวยโอกาสอันนี้ได้ก็กลายเป็นนายทุนไป มันไม่ใช่ต้นคนที่เริ่มต้นคิด มันกิเลสของมนุษย์ต่างหากมันเปลี่ยนไป มันเป็นจุดตั้งต้นที่กิเลสของมนุษย์เนี่ยมันเริ่มครองโลกจิตใจของมนุษย์เริ่มเปลี่ยนไป บูชาอร่อยทางวัตถุ ถ้าเป็นสมัยโน้นสมัยโบราณนั้นเขาถือว่าบาปนะ การที่ไปชอบกิเลสตัณหาราคะนี่ก็ถือว่าบาปนะ ไม่มีใครกล้า ทำอย่างนั้นนะ เพียงแต่แต่งตัวเชาเวิร์กชาวว่าเขาก็ว่าบาปแต่แล้วนะ ผู้หญิงคนไหนทำท่าทางยั่วยวนเขาว่าแช่งให้ชิบหายเลยมันบาปอย่างนั้นนะ นี่ต่อมาเดี๋ยวนี้มันไม่เป็นมันกลับชอบมันส่งเสริมกันใหญ่ โอกาสที่จะผลิตวัตถุขึ้นเป็นของยั่วยวนมันก็มีมากก็อุตสาหกรรมก็เกิดขึ้น มันโลกนี้มันก็เปลี่ยนเร็ว พอเราใช้วัตถุปัจจัยที่ผลิตกันอย่างอุตสาหกรรมโลกนี้มันก็เปลี่ยนเร็ว เป็นโลกที่บูชาวัตถุ พูดตรงๆก็บูชากิเลส ตรงกว่านั้นก็คือบูชาความอร่อยอร่อยทางเนื้อทางหนัง ซึ่งเมื่อก่อนเขาเกลียดกันมากนะเกลียดเป็นสิ่งเลวร้ายที่สุด เดี๋ยวนี้กลายเป็นของบูชาอยู่เหนือหัว คนปัจจุบันนี้ แล้วจะไม่ให้โลกเปลี่ยน ยังไงล่ะมันก็เปลี่ยนเป็นหน้ามือหลังมือ อย่ามาโทษใครโทษนายทุนก็ไม่ได้นี่ผู้ฉวยโอกาสทีหลัง กิเลสของมนุษย์ต่างหากที่มันเปลี่ยนคนให้เป็นบูชา วัตถุ จนเกิดโอกาสแก่นายทุน แล้วเมื่อคนจนมันไม่ได้ความอร่อยอย่างนั้นมันก็คิดว่าเพราะนายทุน มันก็จะทำลายล้างนายทุน หารู้ไหมว่ากิเลสของคนน่ะมันสร้างไอ้สิ่งปัญหานี้ขึ้นมา นี่เราอย่าไปบูชามันสิ ยิ่งเรายากจนแล้วยิ่งจะไม่บูชาวัตถุเป็นอันขาด จะไม่มีบูชาความอร่อยทางวัตถุเป็นอันขาดเราก็ รวมหัวกันตั้งตัวต่อสู้ไอ้สิ่งเลวร้ายนั้นได้ เหมือนกับคนแต่ก่อนเขาอยู่กันได้เป็นสุข แม้จะมีคนจนคนมั่งมีเขาก็ทำความเข้าใจกันได้ เพราะว่าทั้งสองฝ่ายไม่บูชาวัตถุ เพราะเดี๋ยวนี้ทั้งสองฝ่ายแต่ละฝ่ายเกิดบูชาวัตถุ กิเลสมันก็ หนาขึ้น จนจัดการ ไม่ทันจนต้องฆ่ากัน เพราะแย่งวัตถุ ขอให้ ศึกษา ให้รู้ข้อนี้ที่ว่าโลกมันเปลี่ยน มากลายเป็นทาสของวัตถุ พร้อมๆกับที่ว่า กลิ่นไอของธรรมะของศาสนามันก็จางไป มาถึงยุคสมัยที่วัตถุขึ้นมาแทนเข้ามาครองแทน เป็นกันทั้งโลก ไม่เป็นแต่จังหวัดสุราษฎร์ คุณอย่ามามองแต่จังหวัดสุราษฎร์ ไม่ถูกหรอกมันเป็นกันทั้งโลกนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย แล้วปัญหามันก็เนื่องถึงกันหมด เดี๋ยวนี้มนุษย์ก็ไม่รู้ว่าศัตรูตัวร้ายของเราคือวัตถุนิยม <laughs> กลับไปเห็นมนุษย์กันเอง เป็นศัตรูเข่นฆ่ากันเพื่อแย่งวัตถุ <laughs> เพื่อแย่งวัตถุ วัตถุนิยม คือสิ่งที่เราไม่รู้จักมัน แล้วไปบูชามัน แล้วมันก็ตลบมาฆ่าเรา ทำให้เราฆ่ากันเอง เรื่องนี้ เคยนึก แล้วมันก็เกิดเป็นอุปมาปรากฏออกมาในใจ เลยเขียนว่า หน้าไก่อู้ ลูกหนูว่าน่ากลัวนัก หน้าแมวนวลน่ารักน่าเลื่อมใส แม่หนูว่าลูกเอ๋ยอย่าโง่ไป ที่น่ากลัวนั่นหน้าไก่ ภัยไม่มี ที่หน้ามนขาวนวล <laughs> นั่นแหละร้าย เป็นความตาย ของพวกหนูรู้ไว้สิ <laughs> ไอ้ลูกหนู <laughs> มันเห็นหน้าแมวน่ารัก ไอ้หน้าไก่ไก่อู้ตัว มันน่าเกลียดน่ากลัวมันมาบอกแม่มัน แม่มันบอกไอ้นั่นไอ้หน้าขาวหน้านวลนั่นนะ มันคือความตายของพวกแก มันก็มนุษย์ในโลกเดี๋ยวนี้มันเห็นไอ้วัตถุนิยม น่ารัก <laughs> คือแมวที่มันจะทำลายโลก <laughs> มันเห็นเป็นน่ารัก ในธรรมะศาสนาเหมือนกับหน้าไก่ มันน่าเกลียดน่ากลัวมันไม่เข้าไปหา มนุษย์ในโลกทั้งโลกนี่มันเหมือนกับลูกหนู โง่ เห็นหน้าแมวว่าน่ารัก เห็นวัตถุนิยมว่าเป็นของน่ารัก บูชาวัตถุนิยมส่งเสริมวัตถุนิยมยิ่งส่งเสริม กันจนไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนมัวแต่จะยิ่งส่งเสริมรสอร่อยทางวัตถุ แล้วมันจะได้ฆ่ากันนะ มากเกินไปกว่านี้อีกแล้วมันทำลายโลกเหลือประมาณ ทำลายทรัพยากรในโลกเหลือประมาณเพราะมันบูชาวัตถุนิยม เนี่ยโลกมันเพิ่งเปลี่ยน เมื่อเกิด ไปพบความอร่อยทางวัตถุแล้วมา เชิดชู ทั้งที่ศาสนาทุกศาสนาประณามเป็นสิ่งเลวร้ายไม่มีใครเชื่อฟัง ศาสนาคริสต์ศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์มันก็ก็มีอย่างนี้ทั้งนั้นนะก็ไม่มีใครเชื่อฟังสมัครมาเป็นทาสบูชาวัตถุนิยมยอมทิ้งศาสนาไป ไม่ใช่เป็นแต่จังหวัดสุราษฎร์นะคุณดูดิมันเป็นทั่วโลก นั่นอย่าถามปัญหาอย่างนี้สิ
ที่ คือคือที่ผมเอ่อ เอ่ยถึงสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะฮะ ก็ ก็คิดว่าในแง่ที่ว่าเอ่อ สวนโมกเนี่ยเป็น เป็นพุทธพุทธสถาน ซึ่งอยู่ในเขตของสุราษฎร์ฮะแต่ว่าก็เข้าใจตามที่ท่านอาจารย์ว่า
ในวัดพระพุทธเจ้าก็มีอาชญากรรม
ฮะ
มันอยู่ที่คนมันไม่เอานี่คนมันไม่เอานี่ แม้แต่คนในวัดนี่บางคนก็ไม่ใช่ว่าจะสนใจธรรมะ อย่างเพียงพอพระเณรบางคนไม่ได้สนใจธรรมะอย่างเพียงพอ เพราะมันไม่รู้นี่ หรือว่าที่บวชที่เรียนกันนั่นเรียนบาลีเรียนธรรมะกันทั่วไปหมดนะต่อแต่ก็ยังไม่วายที่จะ ไปทำความพินาศให้แก่ตัวเอง เพื่อเรียนธรรมะเรียนศาสนาเพื่อเป็นเครื่องมือหากิน ไม่ใช่เพื่อความมีศีลธรรมหรือปฏิบัติศีลธรรมเพื่อจะดับทุกข์ เรียนธรรมะเรียนบาลีเพื่อรับจ้างสอนเป็นครูสอนเอาเงินเดือน อย่างนี้ไม่มีความหมายแล้ว นั่นเราอย่า ไปมองแต่เพียงว่า มันมีกิจกรรมทางศาสนามีวัตถุปูชนียวัตถุ มากมายแล้วมันจะ ไม่มีอาชญากรรม คนร้ายมันแทงฝรั่งเพื่อแย่งเอากล้องถ่ายรูปกลางวัดโพนั่น ก็มีที่เที่ยวที่
ครับ
ฝรั่งไปเที่ยวแล้วคนร้ายมันก็ แย่งกล้องถ่ายรูปไม่ให้มันก็แทง กลางวัดโพนั่นเอง นี่เมื่ออิทธิพลของกิเลสนะมันเข้าไปนั่นแล้วมันก็หมดความหมาย นั่นแล้วแต่คน มันจะถืออะไรเป็นสรณะ ให้เราก็พยายามและพยายามที่สุดที่จะปลุกขึ้นมาใหม่ที่จะเรียกร้องศีลธรรมกลับมาใหม่ แต่ยังไม่ได้ตามที่เราต้องการ เราก็คิดว่าจะทำไปเรื่อยๆ ให้โลกคือให้โลกหากไม่ใช่ว่าที่ไหนที่จุดไหน ให้โลกรู้คุณค่าของธรรมะ ให้มันเปลี่ยน มันคล้ายๆก็ต้องรอให้มันวินาศจนจะถึงที่สุด นึกได้แล้วมันเปลี่ยน ในบาลีก็มีเรื่องอย่างนี้นะเกี่ยวกับยุคมิคสัญญี ฆ่าฟันกันเหมือนกับฆ่าเนื้อฆ่าปลา จนเหลืออยู่ไม่กี่คนที่หนีเข้าไปอยู่ในป่า นอกนั้นตายหมด พวกที่เหลืออยู่บ้างออกมาดูแล้วสังเวชแล้วกลับใจแล้วตั้งต้นกันใหม่ ในโลกนี้มันจะถึงขนาดนั้นหรือไม่ก็ก็น่าคิดอยู่เหมือนกัน ถ้ามันจะใช้อาวุธ ปรมาณู อะไรกันให้ถึงที่สุดกันสักที ที่เหลือนั่นแหละมันจะจะเปลี่ยนใหม่ จะจะได้เปลี่ยนใหม่ มันจะรู้รู้รสจนถึงกับเปลี่ยนใหม่ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็แย่แย่ ถ้ามีทางที่จะช่วยให้เข้าใจถูกกันเสียเร็วๆก่อนหน้านั้นก็จะดี นั้นช่วยกันใช้เครื่องมือวิเศษวิเศษอย่างนี้เผยแผ่ธรรมะ อย่าใช้เครื่องมือวิเศษวิเศษเช่นทีวีเช่นวิทยุนี่ส่งเสริมกิเลสกันเสียอีก เดี๋ยวนี้วิทยุส่งเสริมกิเลสก็แย่นะ แม้แต่ทีวีก็แย่ ได้เครื่องมือวิเศษมาส่งเสริมกิเลส ไม่ไม่ถูกเรื่อง เครื่องมือวิเศษนี่ก็อยู่ในฝ่ายทำลายกิเลส ส่งเสริมธรรมะดีกว่า เอาละเป็นนั้นว่า ที่สวนโมกนี่เรามีความปรารถนาที่เด็ดขาด ที่จะต่อต้านกิเลสต่อต้านวัตถุนิยมต่อต้าน ไอ้ข้าศึกศัตรูของมนุษย์ เดี๋ยวนี้เราอยากจะเรียกว่าวัตถุนิยม เป็นข้าศึกศัตรูของมนุษย์อย่างยิ่ง แต่มนุษย์กลับเห็นเป็นของน่ารัก เหมือนกับลูกหนูตัวนั้นมันเห็นแมวน่ารัก เพราะหน้ามันนวล มีปัญหาอะไรอีก
ท่านท่านอาจารย์ฮะ ผมผมคิดว่าจะจบคำถามไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ จะ กราบเรียนขอ พูดคุยกับท่านอีกครั้งวันพรุ่งนี้ฮะจะเป็นช่วงไหนก็ได้ที่ท่านอาจารย์สะดวกนะฮะ
ได้พรุ่งนี้ว่าง
ครับ
ตอนเช้าก่อนเที่ยงก็ได้ตอนบ่ายก็ได้